ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บูเชมะ ข้าพเจ้าขอถวายข้าวสุกพร้อมด้วยอาหารหวานคาว และน้ำอันประเสริฐนี้
เป็นการบูชา
แด่พระพุทธเจ้า
คุณโยมเป็นตัว
มยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต
มณิโชติระโสยะถาโสยาติธัมโม
โตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังมิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัปยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าอังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของ
ภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน
Discover.
พอดีที่ตรงนี้ไม่มี ไม่มีผู้โดยสารนะคะ ก็เลยนั่งแบบสบายๆ นอน